โรงเรียนส้มป่อยพิทยาคมได้ให้ความสำคัญในเรื่องของการจัดการด้านสิ่งแวดล้อม โดยได้กำหนดไว้ในวิสัยทัศน์ของโรงเรียนดังนี้ โรงเรียนส้มป่อยพิทยาคม สถานศึกษาแห่งการเรียนรู้ มุ่งสู่มาตรฐานสากล ชุมชนมีส่วนร่วม รักความเป็นไทย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม มีคุณธรรม น้อมนำศาสตร์พระราชาพัฒนาสู่ไทยแลนด์ 4.0 ในการดำเนินการเรื่องนี้ โรงเรียนจึงมีโครงการจัดประกวดความสะอาดของเขตพื้นที่ มีคณะกรรมการนักเรียนเป็นผู้ตรวจให้คะแนน นำคะแนนการทำความสะอาดมาประกาศผลหน้าเสาธงทุกวัน และมอบเกียรติบัตรให้กับห้องที่มีคะแนนสูงสุดในสิ้นปีการศึกษา การดำเนินโครงการได้มีการกำหนดพื้นที่บริเวณต่างๆ ของโรงเรียนให้นักเรียนทุกห้องรับผิดชอบ ดูแลทำความสะอาดทุกเช้าหลังจากเสร็จกิจกรรมหน้าเสาธงวันละ 10 นาที
ทำไมห้องเราได้คะแนนน้อยกันจังวะ
นั่นสิ เมื่อวานพวกเราก็ทำกันอย่างเต็มที่ทุกคนนะเว้ย
กรรมการได้ให้คะแนนลำเอียงไหมวะ
ในการทำความสะอาดนักเรียนทุกห้องทุกคนก็จะนำอุปกรณ์การทำความสะอาด เช่น ไม้กวาดที่ตักขยะ รถเข็นขยะ เป็นต้น มาช่วยกันทำความสะอาดเป็นกิจวัตรประจำวัน
พี่คะ พี่ทำยังไงให้เขตพื้นที่รับผิดชอบพี่ได้คะแนนเต็มทุกวันนะ
อ๋อ พวกพี่แบบมีการจัดการอย่างเป็นระบบไง คืออย่างเช่นใบไม้อะแต่แรกอะต้องเอาไปเผาใช่ไหม แต่พวกพี่อะเลือกที่จะเอามาทำเป็นปุ๋ยหมัก
เนื่องด้วยโรงเรียนเรามีต้นไม้มาก ทำให้บริเวณโรงเรียนมีความร่มรื่นสวยงาม แต่สิ่งที่ตามมาคือใบไม้ที่หล่นเป็นขยะทุกวัน ขยะที่เป็นใบไม้โรงเรียนได้จัดทำเป็นปุ๋ยหมักจากใบไม้
แล้วก็อย่าลืมนะ อันดับสุดท้ายคือเราต้องทำขั้นตอนเนี้ยลงไปอีกรอบนึง แล้วเราก็ทำน้ำเทลงไปฉ่ำๆเลยทำให้มันแบบเป็นปุ๋ยหมักที่สมบูรณ์แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้น
เมื่อวานเราไปดูเขตพื้นที่ของพี่ม.5/1 มา เขามีการจัดการขยะที่ดีมาก
เออใช่ แล้วห้องของเรามีทั้งขวดพลาสติกและแก้วพลาสติกที่เยอะมากๆ เราจะทำยังไงกันดีอะ
อุปกรณ์เหล่านี้ ส่วนหนึ่งโรงเรียนดำเนินการจัดหามาให้ อีกส่วนหนึ่งครูที่ปรึกษาและนักเรียนก็ช่วยกันจัดหามาเพิ่มเติม ในด้านการจัดการขยะ โรงเรียนได้ดำเนินการแยกขยะชัดเจน มีถังขยะแยกไว้ตามบริเวณต่างๆ ของโรงเรียน
พี่คะขยะพลาสติกพวกนี้พี่เอาไปทำอะไรอะ
อ้าวน้องไม่รู้เหรออยู่ห้องไหนนี่ขยะเหล่านี้สามารถไปเป็นเงินได้นะมาดูนี่สิ
ขยะพลาสติกต่างๆ เช่น ขวดน้ำพลาสติก แก้วน้ำพลาสติก ได้ดำเนินการแยกเก็บไว้ต่างหาก
9 บาทเลยนะ
เพื่อนำมารีไซเคิลต่อไป
ส่วนแก้วพลาสติก
ส่วนขยะอื่นๆ
ราคากิโลกรัมละ 11 บาทนู่น
จะนำไปกำจัดที่บ่อกำจัดขยะของโรงเรียน
แม้แต่เราก็ขายได้นะราคากิโลกรัมละ2 บาทเลย
โอ้โห สุดยอดมากนี่พวกเรา ถ้าเราช่วยกันเก็บขยะพลาสติกพวกนี้ไปขายนะ เป็นรายได้เสริมของห้องพอสิ้นเทอมเราก็มีตังค์ไปทัศนศึกษากันเลยนะเว้ย
เอ้ยใช่
เย้
เย้